ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับครืนตีกันก่อนนะครับ หลายท่านอาจรู้จักแต่ยังไม่เคยใช้ ลองไปปรับและประยุกต์ใช้กันนะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้นำไปใช้กันนะครับ ลองทำตามดูนะครับ เพื่อท่านที่สนใจจะได้ใช้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ ทำเองก็ได้ครับ เริ่มต้นเรามาทำหลักครืนนะครับ ขนาดหนึ่งเซนนะครับ ผมใช้เครื่องเจียร์ปัดให้ได้หนึ่งเซนความยาวสิบนิ้วนะครับ ค่อยๆแต่งไปครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ เอาที่เราว่าสวยนะครับ ลองรับชมกันดูนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าชมจนจบคลิปแล้ว ผมว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ครับ นำไปทำตามได้เลยครับไม้ท่อนสี่เหลี่ยมนี้คือแม่แบบของผมนะครับ ที่ผมจะทำหลักนะครับ แบบที่ผมใช้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ผมใช้เลื่อยขั้นก่อนนะครับ ค่อยๆขั้นไปจนรอบนะครับ ให้ได้สี่มุมเลยนะครับค่อยๆทำไปนะครับ หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้ครบทั้งสี่มุมเหมือนกันนะครับ เมื่อเราทำครบสี่มุมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราใช้มีดนะครับ เอามีดมาคั่นตามรอยนะครับ ปักลงไประหว่างครึ่งกลางของ รอยที่เราทำไว้นะครับ ทำจนครบเหมือนกันทุกอันนะครับ ทุกรอยที่เราทำไว้นะครับ การใช้มีดหรือของมีคม ควรระวังกันด้วยนะครับ ผมโดนบ่อยมากครับ ค่อยๆทำกันไปครับ มือใหม่ไม่ต้องรีบนะครับ
Coming like a Hellcat.
มีลงคาถาด้วยนะครับ เพิ่มความขลัง เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะออกเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะครับ
Like a Hellcat.
ขั้นตอนนี้ควรระวังกันให้มากที่สุดนะครับ ถ้าพลาดนี่ มีเลือดแน่นอนครับ ตรงนี้ขั้นตอนละเอียดครับ นี่ครับจุดนี้ครับจุดสำคัญครับถ้าพลาดขึ้นมาโดนนิ้วแน่นอนครับ ค่อยๆเหลานะครับเดี๋ยวมันกินเนื้อไม้เข้าไปลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำครบทุกด้านทุกมุมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการแต่งเหลี่ยมนะครับ ผมใช้สว่านนะครับ
Coming like a hell.
นำกระดาษทรายมาพันไม้ ค่อยๆปั่นลงไปนะครับ ค่อยๆกดไม้นะครับ มันจะได้เหลี่ยมของมันนะครับ ถ้ากดแรงไปมันจะกินเนื้อไม้เข้าไปลึกนะครับมันจะไม่ได้มุมนะครับ ค่อยๆลูดค่อยๆเหลาไปครับ ขั้นตอนนี้ละเอียดนะครับ
Like a Hellcat.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้คือการทำหัวหลักนะครับ บากเนื้อไม้ลงไป นิดนึงนะครับ แล้วเรามาขั้นทำหัวนะครับ ค่อยๆเหลานะครับ จุดนี้นะครับ พลาดไปหัวแตกเลยนะครับ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือขั้นตอนการแต่งหัวนะครับ ค่อยๆลูดไปนะครับ เสร็จแล้วครับหน้าตาของหัวหลักครับ ขั้นตอนนี้หลายๆคนอาจเคยผ่านตามาบ้างนะครับ คือการผ่าเอ็นนะครับ ผมใช้ค้อนเล็กทุบก่อนนะครับ ทุบหัวเอ็นให้แบนนะครับ เพื่อง่ายต่อการผ่านะครับ ค่อยๆทุบไปนะครับ เดี๋ยวเอ็นจะบิดตัวนะครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการผ่าเอ็นนะครับ ผมใช้กรรไกรผ่ากลางนะครับ ตัดกลางเลยนะครับ ง่ายกว่าครับ มือใหม่ค่อยๆหนีบลงไปนะครับ ค่อยๆตัดนะครับ ตัดให้ได้ครึ่งระหว่างกลางนะครับ แล้วก็ผ่ามุมสองข้างเข้าหากันนะครับ ให้ได้ปลายแหลมนะครับ ขั้นตอนนี้อาจใช้ความชำนาญหรือความละเอียดมากนะครับ ถ้าพลาดขึ้นมาเอ็นขาดเลยนะครับ ค่อยๆตัดนะครับ ใจเย็นๆนะครับ จุดนี้นะครับ จุดสำคัญครับ พลาดขึ้นมาได้เปลี่ยนเอ็นใหม่เลยนะครับ เอ็นนี่ผมเหลาไว้แล้วนะครับ เอ็นสามร้อยเหลามาเหลือประมาณร้อยห้าสิบนะครับ ปลายมันครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการใช้มีดคัตเตอร์มาเหลานะครับ เหลาให้ปลายเรียวนะครับ เมื่อได้มันเรียวแล้วเราก็ใช้มีดคัตเตอร์ขูดนะครับ ให้มันสากๆนะครับ เพื่อให้ด้ายมันเกาะเอ็นนะครับ ไม่ให้ด้ายรูดจะออกจากเอ็นนะครับ ค่อยๆขูดครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ขูดแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จบขั้นตอนการผ่าเอ็นครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ เข้าด้ายนะครับ ผมใช้ด้ายไนล่อนเบอร์สี่สิบห้านะครับ ขอดปลายทั้งสองข้าง พับครึ่งให้ได้ระหว่างกลางนะครับ พันข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ พันให้สนิทนะครับ แล้วก็ม้วนปลายนิดนึงนะครับ เอาเหล็กมาพันนะครับ ค่อยๆปั่นไปนะครับ ปั่นประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ รอบนะครับ ทำเหมือนกันสองข้างเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ พันขึ้นก่อนนะครับ พันขึ้นเอ็นนะครับ ให้หมดตรงที่เราขูดเอ็นไว้นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วครับ พันขึ้นแล้วก็พันลงครับ พันแน่นๆนะครับ พันไปจนจบปลายสายนะครับ ปั่นไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราใช้ครีมหนีบนะครับ หนีบให้แน่นนะครับ แล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ หมุนเข้าไปครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ให้เกลียวมันเรียงตัวดีๆนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเอาไฟแช็กลนไว้นะครับลนไว้หนึ่งหัวนะครับ เพื่อว่าเราจะเอาสอดเข้าไปในรูที่เราเจาะไม้ไว้นะครับ งานไปสายเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้คือการเข้าหลักนะครับ เราเอาไปด้านที่เราใช้ไฟแช็กลนไว้นะครับ สอดเข้าไปในรูที่เราเจาะไม้ไว้นะครับ วัดเอ็นให้ได้ครึ่งนะครับระหว่างกลางนะครับ พับครับ ใช้ครีมหนีบเพื่อให้มันแนบสนิทกับหลักนะครับ นี่คือการพันหัวหลักครับ ผมใช้เอ็นพันนะครับ พันไปเรื่อยๆจนจบที่เราเหลาหัวหลักไว้นะครับ ประมาณสามสิบรอบครับใจเย็นๆนะครับมันพันมือนะครับขั้นตอนนี้นะครับ
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin.
จบขั้นตอนการเข้าหัวหลักนะครับ
The sweetest poison I could take. You make it an art.
เราชมขั้นตอนต่อไปครับ
Every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนนี้คือการแต่งทรงนะครับ ใช้ไม้ก็ได้นะครับหรือว่าปากกาก็ได้นะครับเอามาลูดเอ็นนะครับเพื่อดัดทรงมันนะครับให้ได้ทรงที่เราต้องการนะครับ ค่อยๆลูดนะครับถ้าลูดแรงเดี๋ยวเอ็นมันจะพับนะครับมันจะไม่สวยนะครับ
I can't find my way back to you.
Until you make amends
เรียบร้อยแล้วครับ ขนาดที่ผมทำอยู่อันนี้คือสิบนิ้วนะครับ
I can't regret leaving you alone until you find your way back home.
เมื่อวัดได้ขนาดแล้วนะครับเราขอดปมเชือกไว้นะครับ ตรงจุดที่เราวัดไว้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ วัดให้เท่ากันนะครับ
Until you find your way back home.
ตัดนะครับตัดแล้วเอาไปเช็คลุ้นครับ เพื่อให้ปมไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วครับ เราชมขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ขั้นตอนนี้คือการทำห่วงนะครับ ผมใช้ลวดทองแดงเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ
Don't let
ตัดให้ได้ขนาดประมาณหนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบนิ้วนะครับ
Don't let me drown. Don't let me drown.
อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ทำห่วงนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับม้วนนะครับ แล้วก็สอดเข้าด้านในครับ สอดเรียงกันไปนะครับ
Until you find your way back home.
ขั้นตอนนี้คือการใส่แบบนะครับ แบบที่ผมใช้คือ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ สอดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อสอดจนจบครบ สามรอบแล้วนะครับ เข้าแบบครับ เข้าแบบแล้วดึงให้ตึงนะครับ เอาคีมคีบหนึ่งด้านนะครับ
I can't regret leaving you alone
พับขึ้นครับ
until you find your way back
ตัดให้ห่างจากขอบประมาณหนึ่งเซนนะครับ